สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแชร์วิธี กำจัดแมลงวันทองนะครับ แล้วก็จะต่อด้วยวิธีป้องกัน อันนี้ก็เป็นสวนผลไม้ของผมนะครับ ก็ ปลูกกระท้อนส้มโอ มะม่วงละมุด ก็เป็นธรรมดานะครับ แมลงวันทองเยอะมาก ถ้าเกิดเราไม่จัดการหรือไม่ทำอะไรเลยเนี่ย ไม่ได้ผลผลิตแน่ๆ เดี๋ยวผมมาแชร์วิธีการ จัดการแมลงวันทองของสวนผมนะครับ ก็ เรามาเริ่มกันเลยครับผม สำหรับวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยขวดน้ำที่ใช้แล้วนะครับ เป็นขวด 1.5 ลิตร 2 ขวดนะครับ แล้วก็ วัสดุต่อไปก็คืออันนี้เป็นหัวใจหลักของ การล่อแมลงวันทองนะครับ ก็คือสารเมทิล ยูจินอลนะครับ สามารถหาซื้อได้ตามร้านเคมีเกษตรทั่วไปนะครับ ต่อไปก็เป็น สำลีนะครับ หรือใช้คัตเติ้ลบัดก็ได้นะครับ เอาไว้จุ่มสารล่อแมลงตัวนี้นะครับ แล้วก็ไม้ เอาไว้สำหรับล็อกขวดนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูว่ามันใช้ล็อกยังไง แล้วก็ ลวดหรือเชือกครับ ไว้สำหรับผูกกับขวดเพื่อเอาไปแขวนที่ต้นไม้นะครับ สำหรับขวดเนี่ย เราก็จะทำการ ตัดตูด1ขวดนะครับ ลักษณะตัดออกเป็นแบบนี้ แล้วก็เจาะรูตรงข้ามไว้นะครับ เพื่อจะไปล็อกกับอีกขวดหนึ่ง ส่วนขวดที่2เนี่ย เราจะตัด ฝั่งบนนะครับ ฝั่งบนออก ใช้เฉพาะฝั่งบน แล้วก็เจาะรูตรงข้ามกัน เช่นกันนะครับ เหมือนขวดแรก ส่วนฝา เอาออกนะครับ ไม่ได้ใช้ วิธีประกอบเข้าด้วยกันนะครับ ก็คือเอาด้าน ปลายขวดเนี่ย สวมเข้าไปแบบนี้นะครับ รูมันก็จะตรงข้ามกัน แล้วก็ใช้ไม้ที่เราเตรียมไว้เนี่ย เสียบเข้าไป หรือเพื่อนๆท่านอื่นจะใช้วิธีอื่นก็ได้นะครับ วิธีล็อกขวดหรือจะใช้วัสดุอื่นก็ได้ในการล่อแมลง อันนี้คือเป็น กับดักแมลงของผมคือเวลาเราใช้สารล่อเนี่ยเราจะใส่เข้าไปในนี้ แล้วก็ แมลงวันทองเนี่ยก็จะเข้ามาในขวด แล้วก็ไม่สามารถออกได้ มันก็ จะอยู่ภายในนี้ อันนี้ครับ พอประกอบ2ขวดเข้าด้วยกันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ก็อันนี้ลวด ผูกที่ ปลายขวด เราเอาไปแขวนบนต้นไม้ ง่ายๆนะครับ บ้านๆส่วนปลายขวดนี้ครับเราจะเอาฝาไว้เอาไว้สำหรับ เติมสาร ล่อแมลงเนี่ยใส่เข้าไปในนี้วิธีเติมหรือวิธีใช้ครั้งแรกก็ใช้ cotton bud นะครับ จุ่มนิดเดียวนะครับ จะใช้สำลีก็ได้ นี่ครับ จุ่ม สารล่อแมลงแล้วก็ใส่ไว้ในขวดเลย แล้ว เอาไปแขวนไว้ที่ ต้นไม้ในสวนของเรา และแมลงวันทองก็จะเข้ามาอยู่ในนี้พยายาม เติมหรือจุ่มสารล่อแมลงวันทองเนี่ยทุกประมาณ 20-30 วันเนี่ยเราก็ นำมาเติมอีกรอบนะครับไม่งั้นกลิ่นมันจะหายแมลงวันทองก็จะไม่เข้ามาเดี๋ยวเราเอาไปแขวนที่ต้นไม้กันครับ เมื่อเรา ประกอบชุด ดักแมลงหรือล่อแมลงเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเราก็มาแขวนไว้ที่ต้นไม้ ก็ระยะแขวนนะครับสัก ประมาณ 10 เมตร ต่อ 1 ขวดก็ได้นะครับ แขวนไว้เป็นระยะระยะเพียงไม่กี่นาทีนะครับตอนนี้ แมลงวันทองก็ได้เริ่มเข้ามาในขวดแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้เข้ามาในขวด4ตัวแล้ว เดี๋ยวเราไปดูขวดที่ เราทำทิ้งไว้นะครับสักระยะหนึ่งแล้วตอนนี้มีแมลงวันทองเข้ามาเต็มเลยเดี๋ยวเราไปดูกัน สำหรับนี่ก็เป็นขวดที่เรา ล่อแมลงวันทองไว้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับอันนี้ประมาณสัก1 เดือน ก็จะเห็นว่าแมลงวันทองเข้าไปอยู่ในนี้เต็มเลยนะครับเห็นด้านนอกนะครับกำลังจะเริ่มเข้าไป ส่วนด้านในนี่ก็มีที่ตายแล้วนะครับแล้วก็ที่ยัง ไม่ได้เข้าแล้วก็ ที่ยังตัวเป็นๆอยู่นะครับที่อยู่ด้านในขวด ได้ผลเป็นอย่างดีนะครับวิธีนี้ จริงๆแล้วแมลงวันทองที่ตายอยู่ในขวดนี้ครับเราไม่ได้ใส่สารเคมีใดๆลงไปนะครับ นอกจากสารล่อแมลงวันทองเพียงอย่างเดียวนะครับ ก็ มันอยู่ในนี้นานๆมันจะตายเองนะครับ สำหรับ แมลงวันทองที่ตายแล้วนะครับวิธีกำจัดออกจากขวดจะทำยังไงอันนี้ผมทดลองแล้วนะครับ สามารถนำเอาไปเลี้ยงปลาได้ครับผมเคยนำเอาไปเทให้ปลาดุกกินนะครับ ก็ปลาดุกกินเป็นอย่างดี ไม่ สูญเปล่าหายไปไหนนะครับสามารถนำเอาไปเป็นอาหารปลาได้ด้วย เห็นไหมครับ เต็มเลย ต่อไปเดี๋ยวเรา มาดูวิธีป้องกันกันนะครับของสวนผม ว่าจะป้องกันแมลงวันทองยังไง ครับวิธีป้องกันก็คือการห่อนะครับ ผมว่า ทุกๆสวนก็คงทำเช่นกันอันนี้ก็เป็นกระท้อนนะครับ อันนี้ก็จะใช้ถุงกระดาษห่อนะครับ ก็ วิธีห่อแบบนี้ก็มีอยู่ด้วยกัน2แบบนะครับก็คือใช้ถุงกระดาษห่อ กับถุงพลาสติกนะครับ เดี๋ยวมาดูถุงพลาสติกกัน นี่ก็เป็นวิธีห่อโดยใช้ถุงพลาสติกนะครับ ก็ แตกต่างจากการห่อด้วยถุงกระดาษนิดนึงคืออันนี้ผิวมันจะไม่สวย แต่ก็สามารถป้องกันแมลงวันทองได้ระดับหนึ่งนะครับส่วน วิธีการใช้ถุงกระดาษห่อตามเมื่อสักครู่นี้ก็จะทำให้ผิวเนี่ย สวย ยกตัวอย่างเช่นกระท้อนนะครับผิวจะสวยกว่าใช้ถุงพลาสติกห่อนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกวิธีหนึ่งนะครับซึ่งที่สวนเราใช้ก็จะแตกต่างจาก2วิธีแรกเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเป็นยังไง อันนี้ก็เป็นถุงห่อผลไม้อีกชนิดหนึ่งของเรานะครับก็จะเป็น มุ้งเขียวหรือมุ้งฟ้าที่ทุกคนเรียกกันในวงการเกษตรนะครับเราจะเอามาตัด ลักษณะให้พอ กับผลไม้ที่เราจะห่อนะครับแล้วก็ไปเย็บใส่เชือกเป็นหูรูดแบบนี้นะครับอันนี้ ประหยัด มันค่อนข้างที่จะใช้ต้นทุนสูงนิดนึงแต่ สามารถใช้ได้หลายรอบนะครับไม่เหมือนถุง พลาสติกกับกระดาษนะครับซึ่งใช้ได้ครั้งเดียว อันนี้เราจะ ใช้แล้วเก็บไปใช้ครั้งต่อไปได้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการห่อกันนะครับ อันนี้ในเคสของส้มโอ เราจะห่อป้องกันแมลงวันทองนะครับ ส้มโอขาวแตงกวานะครับของที่สวน อันนี้เราใช้วิธี อินทรีย์ 100% เลยนะครับไม่ใช้สารเคมีใดๆเลยก็ใช้วิธีกำจัดแมลงวันทอง กับวิธีป้องกัน ด้วยการห่อแบบนี้นะครับ ซึ่งจะปลอดภัยต่อ ผู้บริโภคและก็คนทำสวนนะครับ ก็ลักษณะนี้นะครับ เมื่อผลไม้ สุกงอมหรือแก่แล้วก็สามารถ เด็ดออกแล้วก็เก็บ ถุงห่อแบบนี้ไว้ใช้ครั้งต่อไปได้นะครับ สำหรับวิธีกำจัดแมลงวันทองและวิธีป้องกันของสวนผม ก็จบลงแล้วนะครับ ก็หวังว่าความรู้นี้จะเป็นประโยชน์ ต่อเพื่อนๆเกษตรกรทั่วไปนะครับ แล้วขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับและอย่าลืมติดตาม channel ของผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ